วิดีโอมา
เป็นไรเฮ็ดหยังครับมื้อนี้
อ้าวสวัสดีครับพี่น้องกำลังไหว
ที่
เอียงก่อนจันตุ้ม
ภูมิเจ้าที่
อุ้มเจ้าที่เปิดร้านไม่พร้อมได้มื้อนี้อยู่บ้านพร้อม
เออ ที่ว่าที่ว่าที่เฮ็ดมือนั่นแหละพี่น้อง
มา เออมื้อนี้ได้ได้มื้อวันพุธเนาะ
ครับ ได้มือวันพุธพอดีแจ้งพระเขาพระนาม
วันพุธวันครู วันพุธวันครู
นะครับ ก็จะเป็นมือดีนะครับว่า
เป็นวันพระนะมื้อนี้
สาธุเอา
เป็นมือเลี้ยงปูนั่นแหละเลี้ยงเจ้าที่เจ้าทางเพื่อน
ที่เจ้าทางเจ้าปู เออผู้ปกปักรักษาอยู่นี่ล่ะให้ลูกให้หลาน
ปกปักรักษา
เออผู้อยู่นี่นะครับ ไอ้ สุขุสุคนละทั้งนั่นทั้งเบลทั้งอาจารย์ตุ้มสุขุสุคนที่อยู่นี่อาจารย์หลอยเสียพอก
อยู่เย็นเป็นสุข
นะครับทีมงานหมอลำเพชรลำเพลินที่มา
คุณพ่อใจ
เพิ่งว่าอาศัยลมใช้ค่าอยู่หมองนี้นะครับมื้อนี้ก็เป็นมื้อสันวันดีมาขออนุญาตไหว้ปูไหว้ เจ้าที่เจ้าทางไหว้สิ่งศักดิ์สิทธิ์
อย่างเป็นทางการ
นะ อย่างเป็นทางการมื้อนี้ให้ลูกให้หลาน อยู่ดีมีแห้ง ปานเงินปานข้ามเฮ็ดงานเฮ็ดการ คนทางคนสอบ อ่าเปิดร้านก็ขอให้ขายดีๆมื้อนี้สิได้เปิดร้าน อ่ะพระเอกนั่นเตรียมอันนี้รถเจ้าเตรียมตอกลักรถเจ้าบัดนี้จะได้ตอกลักนี่ใส่ปุ่นกลางเต้น
ตอกตอกหลัก
ปลาแห้งปลาแห้งกับปลาแดกซั่นนี่
ครับ
เอา โซ่ๆมันๆเด้อลูกหลานอยู่นี่
ให้ถือหวยด้วยลอตเตอรี่น้ำแน่นอนมื้อนี้เนาะ
เออถูกหวยรวยลอตเตอรี่น้ำแน่
ดีสักอย่างในมื้อนี้
อาหารการกินกับ
ยังไงแล้วเด้อปูเด้อ
แต่งให้แล้ว
โอ้
โอ้
โอ้ลงลงลงโอ้ลงหลาย
โอ้เพิ่นตอบรับไวเด้อครับ
เพิ่นฮู้แล้วเพิ่นฮู้แล้ว
ยังไงมันลง โอ้นั่นล่ะเนาะ
เพิ่นรู้แล้วว่า
นะครับ อ่าพี่น้องแฟนคลับ เอฟ ซี กะให้เบิ่งให้เยี่ยงกันจังซี่ล่ะนะครับ ควร อยู่ใกล้อยู่ไกลกะผ่านไปผ่านมาก็แวะมาเล่นน้ำได้
แม่นครับ
นะครับอ่ะเอาบ้านนี้อยู่ให้มีตั้งแต่ความสุขความเจริญเด้อนะครับ เอามาไผสิไหวต่อบัดนี้
เอาตามผู้ใหญ่เพิ่นบอกเนาะครับเนาะปูเนาะ เอาตามนั้นแหละครับ
สาธุเอาเบียวบ่ไหวบ่ เอาไปไปบอกเพื่อนเด้อไผสิไหวต่อ นี่ แต่บัดนี้ก็สิ เฮ็ดร้านซะตัวพี่น้อง อืมเอาไหวโลดบอกเพิ่นโลด ไหวอันเจ้าที่เจ้าทางเจ้าภูมิเจ้าอันปู
ไม่มีหยังดอก
เออเอาโอเค
น้ำน้ำเปล่านี่ไว้จะขวดไว้ในรถ
อยู่ท้ายรถข่อยมีอยู่ มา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  อ้าย นี่ใส่ละเดียวตอกบัดนี้มา มามาพอดีเลยคบกันแล้ว มาถือมาอีกแน่นึงหัน พอดีเลยบายปูแล้วก็สิตอกลักเลยเอาหยังละตอกบัดเนี่ย เอานี่เลยเนาะ หนึ่ง สอง สาม สี่หลัก เอาสี่หลักนี่ละ แน่ทางขยะมาแต่ใส่เอ๊ะเขาย้ายไปหมดแล้วขึ้นมาอีกอยู่ โทรหาเสียออก ทักหาเพิ่นบ่ละอันนี่เลยว่างั้น มาตอกลักนี่ ตอกลักมัดขาเตียน อืมเอานี่ละเอาเตียนมาแกะก่อนบัดนี้เดี๋ยวโทรนำเสียออกก่อนแป๊บนึง แป๊บนึงแป๊บนึงเอาแกะเลยนี่ละเตียนเฮาอ่ะ เตียนไม้เตียนไม้พี่น้องครับนี่ตอกลักไว้แล้วสี่ลักเสียออกไปเอาอันนั้นอยู่ ไปเอาควันมาตอกให้อยู่กับลวด ยกมาพี่รถลูกพี่ ยกมาพี่เลยเฮา แล้วตอกลักอีกก่อนเห็นแนวตอกแล้วนี่ แต่ว่าออกคนไปเอาอันอันนี้อยู่ว่า
เนี่ยนะครับผมคือพูดแสดงแล้วเราก็
เอาก้อนอิฐตอกมันก็แตกคือว่าล่ะพี่น้อง เออโอ้ยถังขยะผู้ใดเอามานี่เอกเมื่อวานนี่ก็ยังง่ายแล้ว ออกมาแล้ว เอาผู้ใดเคยกลางมาเด้อ <laughs> โอ้พระเอกนั่นไล่สดบ่ มานี่กล้องมาพี่ กล้องนี่เอาไว้ให้ซุ่มเขาเจ้ามาเก็บของเก่านี่เขาเจ้ามักเถอะเด้นี่ <coughs> มือสันวันดี เอ้า ใส่ผ้าก้อนบ่ ไหวเจ้าที่เจ้าทางไหวอัน ปูแล้วก็เอาออกมาซะครับพี่น้องบาด ใส่ผ้าก่อนบ่เฮา สีแดงอ่อนตอนเลย เอาผู้ใดเคยเฮ็ด แม่นบ่จังซี่บ่ ถือบ่เบล <laughs> แม่นบ่ละเบล เอาโยกออกไปสักก่อนลูกจังโยกเข้ามา มันจังอันให้ให้เขาตอกลักง่ายๆเออโยกไปทางนอกคุณ ผ้าสีแดงจึงคืองามขนาดเลยบัดนี้เอากางออกเบื้องบัดนี่ กางออกไปแล้วจังเอาผ้าใส่
ใส่ใส่ผ้าก่อนครับ
บ่เอาบ่กางขาอัน
เขาเรียกการ
อ่าโอเคสวยงามตอกลักก่อนลูกพี่ มาสิจับให้ เจ้าตอกได้ปะ ถ้าตอกบ่ได้ก็สิตอก มา ตอกเองก็ตอกเอง อ่ะ เอา เสียออกหักแล้ว
มันได้เห็นอย่างอยู่เนี่ย
หักแล้วเสียออกเจ้าไม่เจ้าอ่ะ ตูดมาตูดมา เออ มันก็จังบ่ถึงกันในล่ะเบล เจ้าขาพาพิษถอดถอด หรือยื้อๆใส่ได้ปะ
ตอน
เออนั่นนี่ได้อยู่โอ้ย
ต่อกลางแจ้งหันหน้าเขาบ้าน
นั่นนี่ได้อยู่ ตัวนี้ตอกไหมลูกพี่ โอ้ย ได้การเลยบัดนี้ หาแนวมามัดไว้เนาะ
เอ่อจากคุณอรดีว่าขอให้ขายดีด้วยจันหรอ
ขอบคุณครับขอบพระคุณครับผม นะครับตอนนี้กำลังตั้งร้านครับน้องๆครับปลาแห้งก็สิหาแนวมาถุงมาให้ มีปลาแห้งปลาแดก
สั่งจากไหนปลาวาน อ่าสามารถสั่งทักทักมาหาผมได้
พระเอกเบลพระเอกนั่นสิขายปลาหวานขายอย่างเอามาคืออย่างละเก่งสั่นลูกพี่
หาผมไหนนะครับหรือเป็นทักหาพระเอกเดียวก็ได้
<coughs> อ้าวหักอีกแล้ว เว้ยเราไปงัดแต่ไม้ใส่เหล็กไว้แทนที่จะอยู่เหล็กว่าใส่ไม้ลูกพี่นี่คือแนวไหนตัวนี้
สามารถทักมา
มามาเสียไหนมาโอ้ย นี่ฮัดจังสีเลยพี่น้องเอ้ย สวัสดีครับเออ
อุปกรณ์เสริม
สวัสดีครับพี่น้องครับ
โอ้โหทำนี่
กลัวปะ
คือจับเนี่ย
กลัวปะกลัวปะ
ครับ
นี่นี่
นะ
เอาอีกเสียงหนึ่งฮัดทั้งพุ่น
พระเอกหมอลำปวดวงแล้วก็
นี่ครับพี่น้องครับมีอุปกรณ์เสริมบาดนี่
ครับ
ไปซื้อซื้อมาก็ปลาอำนาจผู้ละอันครับพี่น้องนี่
ติดวง
ถอกไม้บ่ถอดที่ละลูก
สอบมันอย่างดีนะครับก็เลยเดี๋ยวสามารถลองดูนะครับกับพระเอกเดียว
นี่ฮัดไว้ก่อนพี่น้อง
มาแฮมมาแฮมสวัสดีน้องชมพู่นะครับ
ไปจะได้เบล คือบอ นี่ก็ว่าเห็นบ่ให้รูปเจ้าของบ่
อุ้ยนี่แหละ
เจ้าบ่
ขันได้ได้ เอ้ยผมมีผู้ใดมาให้ ง่ายๆเลยตัวนั้น
แล้วก่อนมาตอกให้ก่อน
ไปโดนๆมาไปเฮ็ดอิหยังอยู่ไปใส่อุปกรณ์
ไปใส่อุปกรณ์ ใส่อุปกรณ์อยู่ไหม
สวัสดีน้องชมพู่คนสวยจากคุณนรกรภาษาอังกฤษ ร้านนี้ร้านนี้มีรักแท้ขายบอจ้าจากน้องชมพู่
อุ้ยหายากครับขนาดอันพวงมาลัยยังขายหลักกล่อง
เอา กล้องไหนไว้เอามีดมีดกับทีมตัวนี้ กล้องไหนไว้ก็เจ้าย่าก็เจ้ามาเก็บของห้าง <coughs> เรียบร้อย ไปตะยูบ่ไรลูกพี่คือมาตำเถอะ เอาอย่างเสียนนั่นเหนียว
น้องนำจาก
มาแลกกับเก็บด้วยวะ
ครับสวัสดีพี่น้องแนมน้ำครับ
อยู่จะหรอเนาะ มาแลกกับเก็บไหม
สวัสดีครับพี่แนมแนมนะครับ
เอาใส่ซะ ไปซื้อถุงใส่เนาะมาใส่ปลาแห้งเนาะบัดนี้เนาะ หาซื้อถุงมาห่อย
ร้านขายส่ง
ตัดขายถุง ป่ะเดี๋ยวป้าพี่น้องขับไปเบิ่งปลาแห้งอันนี้ก่อนครับ
ต้องแต่งตัวชุดตลกมาขาย จะดึงดูดลูก
เอาแพ็คปลาแห้งบัดนี้แม่นบ่ละเบล เขาแพ็คจังสิบ่ละลูก เขาสิแตกออกจังสิตัวผู้หนา เนี่ยหนึ่งสองสามแตกออกมาเป็นแผ่นจังซี่ เขาจะซื้อถุงใหญ่มาเฮ็ดหยังเขาสิไปตุ่มใส่กันนะ <laughs> <laughs> แม่นบ่นี่อีหยังสั่นตัวเนี่ย
ปลาหวาน
ปลาหวานครับปลาหยังเนี่ย
ในงาครับผมกับประกอบ
โอ้ปลากรอบปลาหวานของพระเอกนั่น
กับพระเอกเบลนะครับ
โอ้โอ้พระเอกเบลกับพระเอกนั่นเนาะ
เนี่ย
ทางนี้ปลาแห้งจัดลอยเออแตกกันออกไปไหมลูกเบิ้ง นี่เออเนี่ยเอามาตัวนั้นจักอันละนี่
หกครับ
โคไปหกอันไป
หกครับ
เราจะไม่ให้สอนกันไง
โอ้บ่ให้ซ้อนกัน
เออ นี่ แล้วก็เสือกฟางมัดบัดนี้
ย้านผิดกฎหมายบ่ครับซ้อนหก
แมนแมนผิดกฎหมายมันสอนกันมันสอนบ่ใส่กันนอกเด้ทุยอะไรวะ <laughs> นั่นละจุ่มเขาบัดนี้เสือกฟางมัดบัดนี้ นั่นเละ มันก็เป็นนั่นเห็นบอลก็งามตัวบัดนี้ นี่คือหกแผ่นร้อยเอานี่มีดคัตเตอร์เอาสียาวๆในพอเขาสิไปหอยเต้นน้ำ นี่นะครับตอนนี้กำลังสอนน้องๆอยู่ว่าวิธีการแพ็คปลาแห้ง นะครับเอา พูนทั้งเต้นเฮากัดกลางไว้เรียบเรียบร้อยนะครับพี่น้องวางหันนี่นะครับตอนนี้ก็สิมีป้ายเฮ็ดนั่นนี่ อันนี้ก็ปลาอิหยังเนี่ย ปลากรอบ
แมนครับ
ปลาหวานปลา เสียวอก
ครับผม
เจ้าพินิจพิจารณาป้ายเจ้าเสียแนวไหนมาอยู่ข้าบ่
มาอยู่ข้างหน่อยก็ได้
ก็ซื้อสีมาแล้วในพ่นอันผู้ใดเป็นเป็น
มาซอก
ผู้ใดเป็นงานศิลป์นี่สร้างอันเป็นศิลป์บ่เจ้าเป็นงานศิลป์บ่
เดี๋ยว
นี่นี่พ่นนี่ได้บ่พ่นเป็นตัวหนังสือได้ เออ ปลาแดกตอนปลาแห้งยังสิไหม แต่ว่าสิตัดเครื่องไหมลูกพี่ โอเคนั่นโอ้อันเบลสวยมากเบล เออปล่อยใช่มันไว้สามัด นั่นมันใช่ใช่อันอันเสือกฟางไหมเออนั่นละเอาไว้มัดขาอันมาเตะ
ไทยไทยเข้าภาพกันเยอะ
ได้ป่ะลูกพี่
ว่า
เอาลองมองดูนี่ไปพ่นใส่เจ้าเลย
เออตั้งใจมันเห็น
ในในในแผ่นเนี่ย อันแบ่งครึ่ง อันนึงปลาแดกอันนึงปลาแห้งไหม
เออต้องเห็นจังสีดิ
แม่นสลามีดคัตเตอร์ก่อยอยู่
ช่วงหลายๆไหม
เดี๋ยวเขาไปข้างใน
เพราะว่าก็เสียเสียออกคนนี่นี่
เขาไปข้างใน
แบ่งนี่นะมันเครื่องกันนะอาจารย์
ไทย
อันนี้ก็มันพับมาซื้อๆได้ อันนี้ปลาแดกตอน
โอ้ยสีนวลเล็ก
อันนี้เอาบ้างลูกพื้นนี่ละเออ เอามันเครื่องเด้อมันเครื่องเด้อ
เห็นเห็นแบบช่วงหลายๆ
เสียเสียออกเพิ่นเอาอันไม้ยูค่ามาตีตะปูใส่อันน่ะนะละสิปักหลักเอาไหม ปลาแดกตอนป้ายนึงแล้วก็ปลาแห้งป้ายนึงน่ะนะเพราะว่าน้องๆก็มีปลาแห้งมีหยังนำ อาจารย์ตุ้มหลับบ่ อาจารย์ตุ้มปูนี่เฮาล่าได้ไปอาจารย์ตุ้ม ค่อยสิเอาอันมากิ้งเลียนออกไปทั้งนอก
ลาหลอลาหลอหาบ่
ล่าได้ไป เสียบักกิ้งเลียนออกไปทั้งนอกอะนะ แล้วสิล่าปูก่อนบัดนี่ นี่เสียตัวนี้ไปเฮ็ดมองอันตั้งของนะครับพี่น้อง
ผมว่าใช้ไป
โอ้คือคืนครับมันนี่คือคืนนะครับมีสินค้ามาหลายซะเหลือเกิน จานตุ้มไปเอาบอกไม้เถินเจ้าอ่ะ ผลหมากลากไม้นั่น สร้างมาตัวใดล่ะลูกนี่คือหลายเถอะ
สามสี่แพ็คครับ
โอ้สามสิบแพ็ค
แม่
แก้วแก้วแก้ว นี่ปลาแห้ง
บ่คือดอกปลา
ฮะ
เขาว่าอยู่บางครับ
บ่
เดี๋ยวเดี๋ยวคอยส่งรูปให้ดีกว่า
เจ้าอัน
ไอ้ตุ่มได้เขียนงามอยู่
บ่แม่นเขียนมันเป็นสีสเปรย์สีฟูดเอาไว้พวกเป็นสินนะ
นี่แม่ตก
บ่คือบ่
เนี่ย
เออบ่คือบ่เป็นหยังเอาไว้ก่อนซั่น
งามยังงาม
เอาไว้ก่อน
มันเป็นไก่เคีย
<laughs> โอเคโอเค มาขอสิแพ็คอันนี้กับพระเอกเบลก่อนบาดนี่พี่น้องเอ้ยแพ็คปลาแห้งก็ได้เฮา เอานี่เห็นบอกกับสวยงามบัดสุดท้ายก็ไหลรวมกันคือเอาบ่เบล
แม่นครับมันก็ไหลไป
เออเอายามันแต่ว่าเขาก็จัดกระจายเอาได้อยู่ดอก
กับเตียง
อุ้ยคือมัดอันนี้แต่มัดสูงๆนะลูกพี่
มันต้องมีโต๊ะเอา
พี่มัดซ้ำ เออมัดขึ้นไปอีก อ่าโอ้เห็ดงามคือเจ้าของได้ไหมเว้ย <laughs> จริงๆมันต้องมัดปลายนึงปลายนึงจงไว้ซะดิ เออมันจะแมน เอานี่แหละมือใหม่ครับพี่น้องครับคอยอันนี้กันไปมือใหม่เฮ็ดเป็นบ่วงซุปปึ๊บ อืม นี่เกี่ยวเขานี่นี่ เบิ้ง นี่นี่ นี่นี่นี่นั่นนั่นเห็นบ่นั่นเห็นบ่ก็อยู่ตัวนั้น เออพอ ได้การบาทนี่หกแผ่นตัวละลูกพี่ หกแผ่นร้อยครับพี่น้องครับนี่ครับปลาแหงจานร้อยนะครับฮะ เสียออกเจ้าต้องรับหน้าที่
ครับ ตายบ่
ไม่ ไม่ยาคู่
ไม่อยู่ค่ะบ่ยากเกินอันนี้อยู่
เออมาอยู่
ตัดออกอยู่นั่น
<laughs> แต่ว่าอัน ให้ผู้ใดเขียนป้ายให้ซะเด้บ่แม่นเพ้นป้ายให้ซะเด้
ไอ้ ผู้ใดตัวนี้สีงามบ่
ผู้ใด มันสิว่าสีสเปรย์มันก็ได้พ่นละเพ้นพ่นยาไปเลยเด้
แม่น
บ่คือเอาเอาอันบ่คือเอาอันนี้ทาเอาเด้ อืม
เขียนชาวเดียว
แม่นมันสิสาวเดียวเลยปลาแดกตอนไปเลยเด้ ปลาแห้งไปเลยเด้เด้ อืม มาเดี๋ยวเฮ็ดซอยอันพระเอกเบลให้มาแล้วก่อนพี่น้องบัดนี้
กดกดกัน
หลายเติบอยู่เด้ปลาแห้งข่อยขนออกมาก่อน นี่ ปลาแห้งจ้าปลาแห้ง อืมนี่ สองลังพี่น้องเอามาพี่อีกลังหนึ่งอยู่พี่ เอามาสองลังเลยพี่น้องเอ๋ย ตอนนี้เอาไว้ก่อน ใส่ยาอันอันนี้ห้อยกันหมดไว้ยันหมดมาเจาะ เอาอุดหนุนสั่งเข้ามาได้พี่น้องครับทักผ่านน้องนั่นน้องเบลพระเอกออกพระเอกตุ้มทักมาได้เบิดนะครับพี่น้องทีมงานหมอลำเพชรลำเพื่อนเฮานะครับอยากได้ปลาแห้งปลาแดกตอนเอาเสร็จแล้วปลาแดกตอนข่อย เพี่ยครับอยู่ในลังพี่ปลาแดกตอน ปลาแห้ง นะครับทักทายมาได้พี่น้องครับนี่ครับปลาแดกตอน ตัวใหญ่ๆปลาน้ำโขงนะครับ ทักทายมาได้นะครับเนาะ นะครับเพิ่มเติมขายปลาแห้ง มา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 ขายซอยกันนี่ ปลาแห้งปลาแดกตอนตัว นะ จวดจาดฟาดบึ้มเฮ้าบาทนี่ ตุ่มโฮมกัน เอาฝากพี่น้องอุดหนุนครับ นะครับเดี๋ยวเสียเอาเบอร์โทรลงไว้ให้พี่น้อง add ไลน์มาอยากได้หยังกับ add ไลน์มาโหลดนะครับพี่น้องปลาแดกปลาแห้ง ปลาสม แอดดี้จังหน่อยแอดดี้กับปลาสมมาผลไม้จานตุ้ม นะครับพี่น้อง โอเคครับคลิปนี้เอาซ้ำนี่แหละครับ เดี๋ยวเฮ็ดให้มันแล้วก่อนพี่น้องพุ่นนะ ซุ่มเตียนเท่านะครับหน้าทางใหญ่เลยพี่น้องครับเส้นทางโกสุมท่าพระ
แม่นครับ
นะครับน้องน้ำท่าพระเสียไว้
โอ้ยเนาะ นี่บ่พ้นอีกแล้ว
ไปโอเคคลิปนี้เอาซ้ำนี่แหละครับเดี๋ยวเสียว่าคนไปเอาใหม่จักสองท่อน
ครับ
เอามาเอาตะปูมานำเลยลูกพี่กันมีตะปูนะเสร็จตะปูเสียด
บ่มีอยู่มีแต่
ตะปูเสียดตะปูห้างตะปูเก้านั่นแหละเอามาตอกเส
ว่าเฮาก็ลวดจอก็ได้
ตอกปอกปอกปอกเออลวดจอแล้วก็มัดเอาเนาะ
ครับแม่น
หาเบิ้งอันหาเบิ้งลวดเก่าๆก็ได้เนาะ
ครับ
โอเคครับไปแล้วจวดจาดกันต่อเฮ้าสวัสดีครับ มาแพ็กไปแห่งกับเปียวก่อน